คุณว่า connection สำคัญไหมสำหรับบีมนะคะบีมมองว่า connection เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราอยู่ในเอเชีย <laughs> ในภูมิภาคเอเชียนะคะ การมี connection ที่ดีเป็นเรื่องที่ควรมีค่ะ แล้วถ้าถามต่อว่าระหว่างเก่งกับการมี connection อะไรสำคัญกว่า บีมองว่าเราต้องเริ่มจากการที่เราต้องทำตัวเองให้เก่งก่อนค่ะ เพราะถ้าเราไม่เก่ง คนจะมองไม่เห็นเรา เรามีหน้าที่พัฒนาตัวเองให้เก่งค่ะ และเมื่อโอกาสมันมาถึงเรานะคะ เราจะได้โหนขบวนรถไฟอันนั้นให้ทันค่ะ แล้วก็ไปกับโอกาสนั้นเลย เอาจริง ๆ เลยอะทุกวันนี้เราต้องห้ามหยุดเรียนรู้เลยอะเพราะว่าโลกมันพัฒนาเร็วมาก แล้วมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันหมุนเร็วมาก ๆ เร็วกว่า ยี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมาก เขาบอกว่าโลก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หมุนเร็วกว่าโลก สองร้อย ปีที่ผ่านมาอีก คุณว่าจริงปะ ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้ยุคนี้สมัยเนี้ย เราแค่หยุดเรียนรู้ในวันที่โลกมันไปเร็วอะมันไม่ได้แปลว่าเราหยุดนะ แต่มันแปลว่าเรากำลังก้าวถอยหลังอยู่นั่นเอง ดังนั้นสำหรับบีมอะบีมมองว่าระหว่างเก่งกับ connection ข้อแรกคือเราต้องทำตัวเองให้เก่งก่อนค่ะ ข้อที่สอง คนไทยเราอะเก่ง แต่เก่งคนเดียว เทียนหนึ่งเล่มอะมันสามารถทำให้เราเห็นอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าเทียนหลาย ๆ เล่มมันรวมกันนะคะ มันเป็นเหมือนแสงนีออนเลยนะ เหมือนทหารนะคะ เวลาทหารเขาออกรบอะถ้าวิ่งออกไปคนเดียวอะคือโดนยิงตายแน่นอนอะแต่ถ้าเดินกันไปเป็นทัพอะยังไงมันก็ดีกว่า มันก็เลยเข้าไปสู่ข้อที่สามนะคะ ก็คือเราต้องมีความเก่งและบวกควบคู่ไปกับ connection ค่ะ โดยง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถหากลุ่มหาสมาคมหาสมาพันธ์ที่เราจะสามารถเข้าไปร่วมกับเขาแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกลุ่มนี้ค่ะบีมจะขอยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งที่บีมอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองสร้างผลลัพธ์จากกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ชื่อว่า บี เอ็น ไอ ค่ะ Chapter ที่บิมอยู่ชื่อว่า Chapter Trust นะคะ เป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการที่มีอาชีพไม่ซ้ำกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะเป็น top top ของสายอาชีพนั้นนะคะ ซึ่งกลุ่มแบบนี้นะคะ นอกจากจะได้เรื่องของ Connection แล้วก็เรื่องของโอกาสทางธุรกิจนะคะ แต่เราจะได้shortcut เรียนรู้จากพี่ๆผู้ประกอบการท่านอื่น ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วว่าเขาทำยังไง เขามีวิธีคิดวิธีทำยังไง ที่เขาประสบความสำเร็จในสายอาชีพของเขาค่ะ โดยส่วนตัวบิมนะคะบิมมองว่าเรื่องแบบนี้ไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะยังไม่ได้ขนาดนี้เลย เราต้องหากลุ่มหาสมาพันธ์หาสมาคม ที่มีการรวมตัวกันของคนเก่งๆ และเราเอาตัวเองเนี่ยค่ะ เข้าไปอยู่ในนั้นค่ะ เดี๋ยวบีมจะ insert วิดีโอคร่าวๆนะคะ ว่ากลุ่มของเราทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันได้เลย
Givers Gain ครับ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับ
สัปดาห์นี้มียอด thank you นะครับ คุณบีม นะครับที่ทำให้ผมสามารถส่งกาวไปยังประเทศกัมพูชาได้ ยอด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ
ครับผมยินดีกับยอด
มียอด thank you นะคะเอ่อน้องเบนซ์บูช็อปนะคะ ติดกล้องวงจรปิดที่สาขาเทพารักษ์นะคะ แล้วก็พี่ก้าทวินฟ็อกนะคะสำหรับงานประตูยอดรวมทั้งหมด สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ยินดีกับยอด
สอง ref out นะครับ ให้ หนึ่ง คุณกล้างานถ่ายภาพเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่เหมือนอีเกียนะครับ แล้วก็อีกอันให้คุณปั่นฟิโนมิน่ารู้จักหมอนัทคลินิกกองทุน connection ด้านการลงทุน วันนี้มียอด thank you ให้กับคุณแป้งบริษัทพระนครซอฟต์ครับ เป็นที่ปรึกษาองค์กร สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท คุณบีซูเปอร์โปรดักชั่นงานวางวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ให้องค์กร ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ บาท และคุณพลประธานของเราครับโออิซิสการ์เมนต์สอนคลาสบุคลิกภาพให้โรงงานไพ่กรมสรรพสามิต หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท รวมยอด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบ บาทครับ
ยินดีกับยอด
มีสอง ref นะคะตามเอ่อที่ปุ๊ค่ะ ให้ปุ๊เลยนะคะ ตามร้องขอนะคะ บริษัทเอ่อฝ่าย เอช อาร์ บริษัท ยู ไอ เอช นะคะ อีกที่หนึ่งค่ะ ฝ่าย เอช อาร์ บริษัทชับสามัคคีนะคะ เป็นสอง ref out นะคะ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง thank you ค่ะ thank you พี เอ็กซ์ ค่ะอ่าลูกค้าเอ่อชบารีสอร์ทกับ ทู ไนน์ อิน นะคะ สั่งขวดน้ำและแก้วน้ำมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับยอด
ไปติดประตูประตูม้วนให้เขาที่เซ็นทรัลรามาไนน์นะคะ ก็คือติดร้านบอสค่ะ มูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ยินดีกับยอดธุรกิจด้วยนะครับผมในตลอดสัปดาห์นะครับเรานะครับมีการมอบโอกาสนะฮะทางธุรกิจนะครับผมเป็นจำนวนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด โอกาสนะครับและสามารถแปลงเป็นยอดเงินได้นะครับผม หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ผมเป็นสถาปนิกนะครับออกแบบตกแต่งภายในนะครับช่วงนั้นเราก็ได้รู้จักทำความรู้จักกับทาง บี เอ็น ไอ นะครับทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะได้โอกาสสร้าง network ที่กว้างขึ้นได้ซัพพลายเออร์ได้ connection ที่กว้างขึ้นนะครับเราได้โอกาสที่ดีจากเพื่อนๆสมาชิกณปัจจุบันผมได้ยอดธุรกิจมากกว่าหนึ่งล้านบาทแล้วครับก็
ได้เข้าการตั้งเป้าหมาย ตั้งธุรกิจว่าปีนี้เราจะตั้งเป้าตัวเองถึงกี่ร้อยล้านกี่พันล้านนะคะ ซึ่งปุ่มได้ referral จากเพื่อนๆใน chapter นี้ที่ปุ่มโตได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่า connection ล้วนๆเลยค่ะ จาก chapter นี้ทำให้ปุ่มตอนนี้ขยายโรงงานที่สองแล้วนะคะ
เองก็ไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะควรที่จะปรึกษาใคร โทรหาใคร หรือเฮ้ยถามใครดี แต่สายที่ผมโทรหาคือพี่คนหนึ่งใน chapter ครับ ได้ให้คำแนะนำผมในวันนั้น จริง ๆ วันนั้นน่ะผมยอมแพ้นะครับ เรียกผมขึ้นมา เรียกมาจากตรงที่ผมได้ยอมแพ้ไปแล้ว ได้ผมทิ้งทวนไปแล้วว่าไม่เอากูไม่ทำแล้ว แต่ผมเออ ล้มครั้งที่ แปด แต่ผมลุกครั้งที่ เก้า เพราะพี่นารุก็อยากขอบคุณ บินไอ Trust ครอบครัวพื้นที่นี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมาก ขอบคุณครับ
โอ เค แต่จะบอกก่อนเลยนะคะทุกคนว่าไม่ใช่ทุกกลุ่ม ทุกสมาคม ทุกสมาพันธ์จะเข้าได้กับทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอ่ะจะเหมาะกับกลุ่มกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าบางคนบอกเอ้ยหรือฉันไม่ดีพอ ก็ไม่ใช่ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนเก่งมากๆนะคะ แต่แค่ไม่ fit in นะคะ ดังนั้นน่ะมันไม่ผิดไม่ถูกที่เราจะเข้าร่วมกับกลุ่มไหนสมาพันธ์ไหนนะคะ แค่คุณต้องหากลุ่มที่คุณเข้าไปอยู่แล้ว fit in และลงตัว ต้องเป็นกลุ่มที่คุณสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเขาได้ และคุณก็ได้เรียนรู้จากกลุ่มนั้นค่ะ และข้อที่สี่นะคะ อย่างที่บีมเกริ่นข้างต้นวิดีโอค่ะว่า ถ้าเราอยู่ในเอเชียอยู่ในประเทศไทยนะ เรื่องของ connection เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะคะ ไม่ต้องคิดไกลนะคะ เอาแค่เวลาเราอยู่คนเดียวอะ่ะ บางทีเราจะคิดงานหรือจะคิดวิธีแก้ไขปัญหา คือมันมันคิดแบบหนักมาก คิดไม่ตกอะ่ะ แล้วคิดไม่ออกด้วยนะคะ แต่ถ้าเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรือว่าเรามีคนที่คอยให้คำปรึกษาเราได้ หรือพูดคุยเราได้ หรือได้รับไอเดียจากเขามา เราจะสามารถต่อยอดหรือแก้ไขปัญหา หรือมีไอเดียที่แบบปิ๊งอะแล้วมันได้เลยอะดังนั้นสำหรับบีมนะคะ connection เหล่านี้มันมีไว้ต่อยอดตัวเอง พอเราเห็นแล้วว่าเขาทำโมเดลแบบนี้ เราสำเร็จเราก็แค่เอาโมเดลเนี้ยมาปรับกับธุรกิจของเรา แค่นั้นเลย เขาทำมาให้ดูแล้ว เราแค่ ซี แอนด์ ดี ค่ะ Copy and Develop ค่ะ ข้อ ห้า การมี connection น่ะ มันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ และความน่าเชื่อถือในโลกปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะไม่ว่าอะไรต่างๆ มันจะอยู่บนโลกออนไลน์ แต่เราจะเชื่อคนที่เขาแนะนำเรามามากกว่า ใครก็ไม่รู้ที่ขายของอยู่บนโลกออนไลน์แล้วพูด แต่ว่าสินค้ากับบริการของเขาดี แต่เราไม่รู้จักเขาจริงๆ การมี connection ที่ดี และถ้าเขา refer เราได้ มันก็เหมือนกับเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรา และเราก็จะสามารถต่อยอดทั้งตัวเราเองและธุรกิจของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนตัวบีมนะ บีมใช้ pattern นี้เลย คือเริ่มจากทำให้ตัวเองเก่งก่อน พัฒนาตัวเองให้เก่งก่อน พอเราเก่งถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ คุณจะรู้เลยว่าเก่งคนเดียวอ่ะ มันก็เท่านั้น เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มในก้อนสมาคมสมาพันธ์อะไรก็ได้ที่เป็นจุดที่รวมตัวของคนเก่งๆหลายๆอาชีพอะค่ะ ไปอยู่ในนั้น แล้วคุณจะต่อยอดได้เยอะขึ้นมากๆ ทุกวันนี้บิมทำแบบนั้นค่ะ เราเก่งแล้วเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เก่งกว่าเรา พัฒนาต่อยอดให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีกค่ะ สมัยก่อนนะ ยอมรับเลยว่าไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็แค่เชื่อตัวเองอะถ้าเราเก่งเราดีมันก็โอเคจบ แต่พอมันมี connection เข้ามาเสริมอะเฮ้ยมันดีกว่ามันไวกว่าจริงๆค่ะ ลองดูนะคะทำตัวเองให้เก่ง แล้วเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มก้อนที่มี connection ที่ดีค่ะ แล้วคุณจะพุ่งจะไปได้ไกลกว่าที่คุณเป็นอยู่อีกค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของบีมด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Line Official at aec by beam ค่ะ